คันคันคัน
ขันอยู่ใกล้ๆอย่างนั้น
กำลังดักกำลังลักดอก อืม ก็เพื่อจะได้แต่ละตัวครับห้องมันแคบครับ ฟิตดีๆคันน็อตได้เจ็ดตัวครับตัวนี้
เต็มคาราเบล
แน่นครับเต็มเลยครับ แม่เล็กง่ายดีครับตัวนี้ เอา power รุ่นใดเนาะดันนะ ใส่น็อต คันออกเขากระชีพากันมามาก๊อปครับก๊อป ก๊อปตัวนี้ กว่าจะได้ครับตะตะแกรงออกแล้วเนาะ นี่ครับ มาก๊อปตัวนี้ครับ ข้างในครับข้างใน มานี่ครับ เปิดครับ เอากระชี เริ่มงานกันครับเมื่อนี้อีหยังก็คือเฮ็ดหน้ายุ่งหน้างอหน้างิกหน้างอแท้
ได้เพื่อเวอร์เนาะ
ฮะ ฮะ
ได้เพื่อเวอร์เนาะ
อยากได้ power อีหยัง
แล้วมันหุบเป็นเจ้าเนาะ
ข่อยบ่ขายเจ้าเส้นข่อย
ไอ้ตัวเนี้ย
ฮะ
ไอ้ตัวเนี้ย
ขายเงินสดบ่ขายเงินเส้น
เออเงินสดกับเงินสด
ฮะป้าทุนมีเงินเนาะช่วงนี้เนาะเออบ่ธรรมดาเจ้านี่
เงินสดเงินสด อืม ห้าร้อย
อืม อืมห้าร้อยเงินสด
สด เอาเงินสดห้าร้อย
อืมเอาแต่ฟิวถอดเอาแต่ฟิวมันเด้อ เออ
อ่าจากตัวเนาะ
เออ
เอาพี่
เออ เดี๋ยวลูกกี้ครับไปเอากาฬสินธุ์เยอะแยะ
อืมเอาของพี่นี่อยู่นี่นี่
เออ เออมันบอดีอยู่นี่นะ
เอาอยู่นี่ละ
อืม มาขันครับ
จะได้กันนะสิบห้าบ่
ฮะ
สิบห้า
อย่างสิบห้าสิบห้าบาท
<laughs> เงินสด
เอาแต่สเปคคอนมาเดี๋ยวสิถอดให้ดอกสเปคคอนมือสอง ครับผม ครับเขาก็ตัดไม้ไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย กำลังขึ้นงาน ผม